micro:bit in Action หนังสือกิจกรรม coding ที่ทุกโรงเรียนต้องมี micro:bit in Action คืออะไร micro:bit in Action คือหนังสือกิจกรรมเรียนรู้การเขียนโปรแกรมแบบ Block Based Programming สำหรับควบคุมการใช้งานบอร์ด micro:bit เพื่อปูพื้นฐานการเขียนโปรแกรม และทักษะการคิดเชิงคำนวณ Computational Thinking ให้ผู้เรียนสามารถคิด ออกแบบ สร้างสรรค์โครงงานได้ด้วยตนเอง ออกแบบมาเพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียนโดยเฉพาะ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเข้าใจแนวคิด หลักการเขียน และพัฒนาความสามารถในการเขียนโปรแกรม ซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานที่ผู้เรียนนำไปต่อยอดเรียนรู้ภาษาโปรแกรมใหม่ๆ ได้ไม่ยาก เช่น ถ้าเราขับรถเป็น ไม่ว่าในอนาคตจะมีรถยี่ห้อไหน หรือรุ่นใด เราก็สามารถเรียนรู้ที่จะขับได้ไม่ยาก ทำไมต้อง micro:bit in Action 1. เรียนรู้อย่างเป็นลำดับขั้นตอนจากง่ายไปยาก เริ่มโดยการเรียนรู้ส่วนประกอบของ micro:bit แล้วเรียนรู้การใช้งานบล็อกคำสั่งต่างๆ ผ่านการลงมือปฏิบัติกิจกรรมสนุกๆ สังเกต และบันทึกผลลัพธ์ จากนั้นนำความรู้ที่ได้เรียนทั้งหมดมาเชื่อมโยงและต่อยอดการเรียนรู้ สร้างเป็นโครงงานสร้างสรรค์ได้ด้วยตนเอง 2. กิจกรรมเน้นกระบวนการคิด โจทย์ส่วนใหญ่ในเล่มมุ่งเน้นให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ ได้ฝึกใช้ทั้งกระบวนการคิด การแก้ปัญหา การสืบค้นความรู้ การออกแบบทดลอง แก้ไขผลงาน เพื่อให้เห็นผลลัพธ์จริง และจับต้องได้ สามารถสรุปองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยมีครูเป็นผู้แนะนำ 3. สอดแทรกคำถามต่อยอดเพื่อสะท้อนความคิด ระหว่างบทเรียนมีคำถามเพื่อกระตุ้นความคิดของผู้เรียน เพื่อทดสอบว่าผู้เรียนมีความเข้าใจในเนื้อหามากน้อยเพียงใด 4. สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 นอกจากนี้ micro:bit in Action ยังมีคู่มือครูเพื่อช่วยเหลือ ให้ข้อมูล และแนะนำการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับห้องเรียนวิชาวิทยาการคำนวณโดยเฉพาะ